อัศจรรย์มากเขาท้าทายให้ข้าพเจ้าอธิษฐาน บอกว่าถ้าพระไหนช่วยพี่อ้อยไม่ได้แล้วเนี่ยลองอธิษฐานกับพระเยซูดู นะ จากวันนั้นโอ้โหเป็นเวลานานมากพี่น้องหลายเดือนจริงๆข้าพเจ้าไม่ไม่เคยเปิดใจเลยปิดใจตลอด จนในที่สุด วันนั้นและแล้ววันแห่งการจำนนก็มาถึงนะคะข้าพเจ้าชอบคำนี้มากเลย วันแห่งการยอมจำนนต่อพระเจ้าก็มาถึงเป็นวันที่ข้าพเจ้าเครียดมากจะต้องหาเงินให้ได้ สี่หมื่น บาทภายในสี่โมงเย็นวันนั้น ไม่งั้นจะถูกยึดคอนโด ไปซื้อคอนโดไว้นะต้องปิดเงินดาว ในที่สุด ไม่รู้จะทำยังไงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพยายามหาเงิน สี่หมื่น บาทไม่ได้ วันนั้นเป็นวันแรกที่คุกเข่าลงบนเตียงแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าพระเยซูบอกว่า ถ้าพระเจ้ามีจริงนี่ด้วยความหยิ่งยโสมากถ้าพระเจ้ามีจริงวันนี้สี่โมงเย็นภายในสี่โมงเย็นขอให้ได้เงิน สี่หมื่น บาท แล้วข้าพเจ้าจะเปิดใจนี่ไม่ได้บอกเชื่อนะแล้วข้าพเจ้าจะเปิดใจ ศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าดูอธิษฐานด้วยความหยิ่งยโสมาก พี่น้องบ่ายสามโมงกว่าๆข้าพเจ้าอยู่แถวสวนดอกจำได้คอนโดตอนนี้ก็ยังอยู่คอนโดประวัติศาสตร์เนี่ยผ่านทีไรก็สะท้อนใจขอบคุณพระเจ้า มันผ่านตู้ เอ ที เอ็ม จำได้ ก็นึกในใจบ่ายสามโมงครึ่งแบงค์ปิดพอดี เอาวะ ตอนนั้นนะขอโทษด้วยคิดในใจตอนนั้นว่าเอาวะ กดฟรีไม่เสียตังค์ลองดูก็บัตร เอ ที เอ็ม ไปกดในเครื่อง เอ ที เอ็ม พี่น้องสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นเงิน สี่หมื่น บาทอยู่ตรงนั้น รีบกดรีบกดรีบกด กลัวเป็นแบบภาพภาพหลอนอะไรเงี้ยรีบกดออกมานะมีเงินออกมาจริงๆพี่น้อง สี่หมื่น บาท โอ้โหอัศจรรย์มากทำยังไงล่ะรีบโทรไปหา เฮ้ยลิกลิกมาก่อนเรียกเรียกแบบนี้เฮ้ยลิกลิกลิกนี่เพื่อนรุ่นน้องเฮ้ยพี่อธิษฐานว่าได้ตังค์จริง สี่หมื่น บาท โอลลิกเวลานั้นบอกว่าไงเห็นไหมพระเจ้ารักพี่อ้อยมากเลยพระเจ้าตอบคำอธิษฐานพี่อ้อยเฮ้ยฟุกฟุกจริงเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยไม่เชื่อ เขาก็เลยบอกว่าไงรู้ไหมไม่เป็นไรพี่อ้อยไม่เชื่อไม่เป็นไร พี่อ้อยอธิษฐานเรื่อยๆแล้วกันอธิษฐานบ่อยๆเวลาต้องการพระเจ้ามาช่วยเหลือ เราก็เออเนาะ อธิษฐานก็ไม่เสียตังค์นี่หว่า นะไปซื้อธูปเทียนดอกไม้ยังเปลืองตังค์กว่า ก็เลย คำพูดของเขาก็ตกไปในใจแค่นั้น ในความที่ตัวเองเป็นนักดนตรี เล่นดนตรีมา ยี่สิบ ปีก็จะมีซีดีมีเทปแต่ตอนนั้นซีดีแพงอยู่ยังมีไม่เยอะมีเทปเยอะมากก็จะมีซีดีเอ่อเทปเป็นลังเลย เพื่อนก็มายืมเฮ้ยขอยืมเอ่อซีดีเทปวันนี้หน่อย ก็ค้นให้เพื่อนค้นเท่าไหร่ก็ค้นไม่เจอจนมือเจ็บหมดละ นิ้วเล็บถลอกหมดเลยเพราะว่าเป็นกล่องเทป ก็นึกได้เฮ้ย ลิกมันให้อธิษฐานนี่หว่า มีอะไรให้อธิษฐานก็เลยบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงนี่ ขอให้เจอเทปม้วนนั้น อธิษฐานเสร็จปั๊บลืมตาเขี่ยไปเขี่ยมาเจออยู่ที่ข้างหน้าพอดีเลย นึกถึงใครอีกล่ะพี่น้องข้าพเจ้าจะนึกถึงใครคะ ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยลิกลิก อธิษฐานเราได้อีกแล้วว่ะ อาจารย์โรลิกบอกว่าขอขออภัยด้วยนะคะที่ต้องเอ่ยนะนี่คือเรื่องในอดีตเรียกอย่างนั้นจริงๆนะคะเขาเป็นเพื่อนรุ่นน้อง ก็แบบ ตื่นเต้นมากโอ้โทรไปเล่าให้เขาฟังไม่ได้เขาบอกเห็นไหม พี่อ้อยสองครั้งแล้วพระเจ้าตอบพี่อ้อยพี่อ้อยไม่เปิดใจอีกเหรอนี่นะเรามีวันนั้นวันเอกเขาก็เริ่มชวนไม่ไป สองครั้งก็ไม่ไปพี่น้อง ครั้งที่สามโอ้โหอันนี้เด็ดอันนี้ทีเด็ดมากเลยจะไปซ้อมดนตรี ไม่มีรถตอนนั้นมาอยู่เชียงใหม่ได้ปีแรก ยืนจะรอเรียกรถแดงไปซ้อมดนตรี มีเวลาสิบห้านาทีนึกในใจ ท้าทายพระเจ้าของโอลาลิกดีกว่า <laughs> นะ อธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่า ถ้าพระเจ้ามีจริง จะไปซ้อมดนตรีเนี่ย ขอให้มีรถเพื่อนมารับไปอ่า แล้วจะเปิดใจ <laughs> อธิษฐานด้วยความหยิ่งยโสมากเลยพี่น้องพระเจ้าก็น่ารักมากเลย ให้เวลาพระเจ้าสิบห้านาทีติ๊กตัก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  เหลือห้านาทีสุดท้ายหมดสิทธิ์แล้วพระเจ้าหมดสิทธิ์ รถแดงมาพอดีทำท่าโบก พระเจ้าหมดสิทธิ์เห็นไหมเด้อไม่แน่จริง มีรถโฟล์กสีขาวปาดหน้ารถแดงอี๊ดมาจอดข้างหน้า เป็นเพื่อนในวงเดียวกันบอกปาดขึ้นรถ โอ้โห ห้านาทีก่อนถึงเวลาเป็นไปตามคำอธิษฐานพี่น้องขนลุกขนพองขึ้นไปนั่งรถมาแล้วก็นั่งอึ้งไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอลาลิกโอลาลิกโอลาลิกอยู่ไหนสมัยก่อนไม่มี ไม่มีมือถือโอ้โหโบราณมากเลยสมัยนั้นยังไม่ฮิตมากนะ ในที่สุดโทรศัพท์ไปหาเขาอีกด้วยความตื่นเต้นบอกเฮ้ย พระเจ้าเองนี่แน่จริงว่ะ <laughs> นึกในใจว่าตัวเองค่อนข้างที่โกอีโกนะเขาบอกเห็นไหมล่ะพี่อ้อย ทำไมทำไม ทำไมถึงเขาเรียกว่า ภาษาที่บ้านเขาเรียกหน้ามึนทำไมพี่อ้อยหน้ามึนจังเลยรู้จักหน้ามึนไหม <laughs> ก็คือในที่สุดเนี่ย อาจารย์ดรเกรียงศักดิ์มาเชียงใหม่ เขาก็มาบอกว่าพี่อ้อยไปเลย วันศุกร์หน้ามีศุกร์อธิษฐานศุกร์อัศจรรย์ ไปที่โบสถ์ข้าพเจ้าบอกเขาว่าข้าพเจ้าจะไปโบสถ์โอ้โหเขาดีใจมากเลยมาสัมภาษณ์ทีหลังนะรู้เขาอธิษฐานเผื่อเราหนักมาก นะในที่สุดไปโบสถ์วันนั้นพระเจ้ารักษาตาอีกโอ้ขอบคุณพระเจ้านะคุณยายดีใจใหญ่ไม่ใช่นะตาเจ็บ นะฮะตาตามีปัญหา นะคะปรากฏว่าออกไปอธิษฐานพระเจ้ารักษาตาหายภายในครึ่งชั่วโมงจากที่พี่น้องตอนนี้หลังไมค์มาคุยกันได้หลังไมค์เดี๋ยวเล่าให้ฟังประสบการณ์ข้าพเจ้าเยอะมากเพราะเนื่องจากเป็นคนที่หยิ่งยโสในอดีตเป็นคนที่ไม่เอาอะไรสักอย่างอย่าว่าแต่ทางสายกลางเลยไม่เอาอะไรเลยนะศาสนาไหนก็ไม่เอาเชื่ออยู่อย่างเดียวว่าไม่เคยขอข้าวใครกินไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตใจบุญสุนทานพอแล้วแต่พระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตข้าพเจ้าสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเริ่มรู้จักพระเจ้าและศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าหลังจากนั้นแล้วรู้ว่าพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้ามีจริง แล้วตัดสินใจรับใช้พระเจ้าเลย ในเวลานั้นนะเหมือนกับอาจารย์เดวิดลิวิงสโตนที่ได้ทุ่มเทเสียสละไปที่แอฟริกาข้าพเจ้าอาจจะไม่ใช่ ขนาดท่านนะแต่ที่ประทับใจชีวิตของท่าน ก็คือ ที่วิหารเวสต์มินสเตอร์นะเป็นหลุมฝังศพ ของ ด็อกเตอร์เดวิดลิวิงสโตนนะคะ มีข้อความบันทึกไว้ว่าเพราะมีข้าพเจ้าจึงเกิดฝูงแกะเหล่านั้น นะมีข้อความเตือนใจคนรุ่นหลังเป็นคำถามสี่คำถาม บอกว่าถ้าเท้าของท่านไม่ก้าวออกไปหาพวกเขาใครจะเป็นคนนำฝูงแกะเหล่านั้นกลับมาหาพระเจ้า ถ้าเท้าของอาจารย์วรลิศไม่ก้าวไปหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคงไม่มีวันนี้ ที่ข้าพเจ้ามายืนตรงนี้ได้เพราะข้าพเจ้ามาทางนั้น โอเคขอบคุณพระเจ้านี่มุกของพี่พันธ์นะที่ค่ายวีรบุรุษดาวิดขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง ข้อสองถ้ามือของท่านไม่ได้จูงพวกเขากลับมา ฝูงแกะเหล่านั้นจะกลับมาหาพระเจ้าได้อย่างไร ถ้าปากของท่านไม่เปิดออกและประกาศแก่พวกเขาฝูงแกะเหล่านั้นจะได้ยินข่าวประเสริฐได้อย่างไร และถ้าใจของท่านไม่รักพวกเขาเพียงพอฝูงแกะเหล่านั้นจะรู้จักความรักของพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องคะข้าพเจ้าจำได้สายตาของอาจารย์โอราลิ ที่เขามองข้าพเจ้าในเวลาที่ข้าพเจ้ากำลังยืนร้องเพลงเล่นดนตรีอยู่ เป็นสายตาที่ข้าพเจ้าไม่เคยลืม เป็นสายตาที่ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงความรักของพระเยซู เป็นสายตาที่บ่งบอกและมีคำถามเหมือนบอกว่า เมื่อไหร่จะกลับบ้าน ประมาณนี้เป็นสายตาของผู้เลี้ยงที่ รู้ว่าเขารักฝูงแกะขนาดไหน วันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้าตัดสินใจรับใช้พระเจ้าอย่างทุ่มเท พี่น้องนะคะท่านกล้าถวายตัว รับใช้พระเจ้าไหมถ้าท่านกล้าพระเจ้าก็กล้าเลี้ยงดูท่าน และท่านจะพบว่าท่านมีคุณค่าสำคัญต่อมวลมนุษยชาติมากกว่าที่ที่เราคิด การรับใช้พระเจ้าจึงไม่ใช่แค่การมาเป็นเจ้าหน้าที่เต็มเวลา เหมือนกับที่นี่ แต่เป็นการดำเนินชีวิตในทุกอิริยาบถพี่น้องคะ เป็นการดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติพระเจ้าต่างหาก หรืออีกภาพหนึ่งก็เล็งถึงการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด ไม่เพียงแต่สวมสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือปีละหนึ่งครั้งวันคริส